ขณะนี้เรา อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานนักศึกษาสาขาการสอนภาษาไทยชั้นปีที่สี่ซึ่งไปออกค่ายมา แล้วก็มานำเสนอ เรื่องของการไปค่ายต่างๆประมาณ เจ็ดแปด ค่ายด้วยกันแล้วก็ตอนนี้ สาขาการสอนภาษาไทยปีสี่ก็ได้รับปฏิทินคนละแผ่นคนละแผ่นคนละแผ่นปฏิทินเหล่านี้จะส่งไปให้ โรงเรียนที่ที่ไปออกค่ายแล้วก็ให้เด็กที่เป็นเป้าหมาย ซึ่ง สาขาภาษาไทยนี่ไป ไปประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาวิทยาลัยไว้ตามโรงเรียนต่างๆก็โรงเรียนนี้อาจจะมีคนสองคนโรงเรียนนี้ คนสองคนเด็กๆที่จะมาบวชเรียนที่ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาวิทยาลัยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยตอนนี้ก็แจกปฏิทินให้แล้วแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเพื่อที่จะได้นำไปไปส่งไปในโรงเรียนต่างๆเหล่านั้น